ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามเลขกับแม่ค่ำนะคะแม่ค่ำงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเลขออกอยู่ฝ่ามือญาติเพิ่นนะคะ ออก94อยู่ฝ่ามือ เลขก็เลยออกข้างบน594นะคะงวดนี้ออกอยู่ฝ่ามืออีกแล้วนะคะ เป็นเลข2ตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดเขาไปฟังนำกันเลยค่ะ แม่ค่ำงวดนี้แม่ค่ำฝันหรอบ่คะ
ฝันแล้วจ้ะ พ่อเลขออกแล้วก็มาฝันยามพี่น้องบ้านดัน บ้านโคกแง่ พยายามพี่น้อง เอาคือจังสอดหอดมาพี่ว่าซั่นเนาะมายามใจพี่น้องว่าซั่นเนาะ อัน เอาจังไดยังไปผู้เดียว โอ้ยไปผู้เดียวก็ไปเป็นเนาะว่าซั่นเนาะอัน บ้านนี้ ซุ่มลูกซุ่มเต้าเพิ่นก็มาเมิดซุ่มอัน ไทพี่น้องก็เลยถามว่า อันประคำเจ้ามากับไผว่าซั่นก็มาผู้เดียวนี่แหล้วจังไดจังสอดมาผู้เดียวว่าซั่นดอกข่อยยังไดยังมาถือว่าซั่นดอกบ่เคยไปไสจักเทื่อ บัดนี้อันก็เลยถาม ไทพี่น้องว่า อัน เอาเจ้าได้ลูกจักคนอา ได้ข่อยได้ลูก4คนมีแต่ผู้หญิงว่าซั่น ปาดก็ดีแท้เนาะได้แต่ลูกผู้หญิงว่าซั่นดอกอันบัดนี้อันผู้ผัวเพิ่นเลยว่า อัน สูอย่าถิ่มอันประคำสูเด้อประคำสูดีดีเด้ว่าซั่นอย่าถิ่มพี่ถิ่มน้องเด้ออย่าถิ่มประคำเด้อเออบ่ข่อยบ่ถิ่มดอกพ่อว่าซั่น แม่หยังบ่ข่อยก็สิอันเบิ่งอยู่ดอกแม่ว่าซั่นสิเบิ่งเพิ่นอยู่ว่าซั่นบ่แม่นว่าบ่เบิ่งว่าซั่น บัดนี้ อันเพิ่นปัดปูหมักแตงโมหลายหลายแหมประคำว่าซั่นเจ้าไปอุ้มเอาหมักแตงโมอันมาพากินเด้อโอ้ย
อืม
เบาหวานข่อยก็สิขึ้นอีกแล้วว่าซั่นดอกอันบ่อยากดอกแตงโมมันเป็นน้ำบ่อยากดอกนั่นก็ฝันซ้ำนี่ล่ะ
อืม
บ่ฝันหลายแต่ว่า เลขอยู่น้ำไทยพี่น้อง
เลขน้ำไทยพี่น้องที่
จ้ะเลขอยู่น้ำไทยพี่น้อง
พี่น้องทั้งพ่อหรือพี่น้องทั้งแม่ครับ
พี่น้องอันทางพอ
อืมพี่น้องทั้งพ่อ
เลขอีหยังอยู่น้ำเพิ่นค่ะ
เลขอัน47ได้เลข47
เพิ่นเอาเลขมาแต่ไสค่ะแม่ค่ำ
อัน เลขออกอยู่มือเพิ่นเลข47แม่ก็ว่า4บ่หนีแล้ว ก็ว่าคือมันสิเป็นนั่นเพิ่นว่าลูกเพิ่นมี4คนแหมมีแต่ลูกผู้หญิงคือแม่นมันสิเป็น40บ่จังว่าแม่คิดว่า <laughs> เพิ่นเลยบอกว่าไปอุ้มเอามักแตงโมมาอัน พาโอ้ยบ่อยากดอกก็เลยวางสิเบาหวานสิขึ้นก็เลยว่า คือมันสิเป็น40จังว่าเลยว่า4สิยั่งนี่นี่ว่าซั่นดอกแม่ว่า
แตงโมก็ศูนย์นะเนาะ
เลข40ตี40บ่ลุง
แตงโมนี่เป็นศูนย์นะเนาะ
เป็นศูนย์นะ
มันกลมๆเนี่ย
ผู้ใดอุ้มมา
อันบักแตงโมอยู่งานเข้าเจ้านั่นล่ะบางหันก็ออกเลขที่บ้านเข้าเจ้า14บางหัน โอ้ย บัดเลขออกแล้วจังมาฝัน
บ่อันเลขออกมือนี่เป็นความฝันหรือเป็นความจริง
กับเป็นความจริงมื้อนั้นออก94มื้ออันนั้นออกเก้า
งวดที่ผ่านมานี่ออกอยู่มือ
จ้า จ้าออกมือ
94
ย่ำคืนเพิ่นขั้นตัวบักใหญ่แดงจึงๆพุ่น
ขั้นมือแล้วมือ
บัดนี้ก็ออกเมื่อไหร่ก็เลยโทรคุยกันกับเพิ่นเลขก็ออกอยู่มือให้เห็น นี่ล่ะ
เดี๋ยวหนูถามความกันย่านเพิ่นงง
จ้ะ จ้ะ
งวดที่แล้วเลขออกอยู่มือกับคนเดียวกันนี่แมันบ่ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ออก 94แล้วงวดนี้ออกอีกแล้ว
คนเดียวกันจ้ะ 94 จ้ะออกอีก
พี่น้องแม่ค่ำนี่มันบ่เป็นญาติพี่น้องกันออกอีกแล้วเป็นคนผู้เก่ามันบ่ค่ะ
จ้ะ จ้ะคนผู้เก่า
ออกอยู่ข้างเก่าบ่ค่ะ
ข้างซ้ายออกอยู่มือข้างซ้ายคือเก่า
ข้างซ้ายคือ ข้างซ้ายคือเก่างวดนี้บ่แม่น94งวดนี้ออกเป็น47แม่นบ่ค่ะโอเค
จ้ะ จ้ะ 47 บ่ลืม
โอ้เลข
เรื่องจริงบ่ได้ฝันแม่นบ่ค่ะ
ตัวแดง จ้าเรื่องจริงคุยกันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ย่านเพิ่นเข้าใจว่าเป็นความฝันนะแม่หนูก็เลยต้องอธิบาย
จ้ะก็เลยว่าอันก็สิเรียกอยู่น้ำเพิ่นอยู่ตัว ว่าซั่น
อ๋อ
บัดนี้
เนาะฝังสิมันก็ถือบ่ออก
เคยออกยามใดก็ถูกบ่แม่
จ้ะ
อ๋อ
เพิ่นว่ายามมื้อคืนมื้อนั้นเทิงมาค่างานศพงานหยัง
เพิ่นได้หลายปานใด
บาดนี้ออก
ออกเก้า
เพิ่นบ่ถือจักบาท
เอ้าเพิ่นคือสิอดได้
บ่ถือแต่ว่าอันเทิงมาอยากงานศพพี่น้อง
เพิ่นเลยบ่ซื้อ
เลยบ่ซื้อ
งวดที่ผ่านมานี่ออก
จ้ะมันขั้น
94 อยู่ฝ่ามืองวดนี้ออกอีกแล้ว
จ้ะ 94 จ้ะมือเวียงเก่านั่นแหละ
ออก 47ติ
47พี่น้องหางเดียว
จ้ะ 47ตัวเดียว
อ๋อ
อันนี้เลขอยู่ฝ่ามือบ่แม่นเลขฝันมันบ่แม่
อันนี้บ่แม่นเลขฝันแต่ว่าฝันนี่ฝันเกี่ยวเพิ่นก็เลยคิดว่าเป็นเลขตัวนี้เลขตัวที่
จ้ะ
คิดว่าเลขอยู่นำเพิ่น
ออกอยู่มือเพิ่นนั่นนะครับ
จ้ะ
เข้าใจแล้ว
จะว่าเลยเอามาลงบ่สองมึงก็น่าว่าจ้ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงเลขออกอยู่ฝ่ามืองวดที่ผ่านมานี่ออก94หางเดียว
จ้ะ
งวดนี้ออกอีกแล้วโตแดงครึ่งๆคือ47นะคะเป็นคนผู้เก่าออกอยู่ข้างเก่ามันบ่แม่
จ้ะอยู่ข้างซ้ายคือเก่า
งวดที่ผ่านมานี่ออกใกล้ๆมือเลขออกหื้อออกก่อนจังใด
ก็สิออกก่อนล่ะเทิงค่างานศพเพิ่นก็เลยยากเลยบ่ได้ซื้อ
เพิ่นยากเพิ่นเลยบ่ได้เว้าให้ฟัง
จ้ะ มันคันค่ะคันมือไปล้างมือเอาแม่นอีหยังคือแดงจึงคืงบัดเห็นเลข94ก็เลยบ่เว้าสู่ผู้ใดฟังดอก
94งวดที่ผ่านมาเลขออกอยู่ฝ่ามือ94งวดนี้ออกอยู่ฝ่ามืออีกแล้ว
จ้ะ
47หางเดียวพี่น้องคันที่ตี41ก็ออกแล้วเนาะลุงเนาะ
41ก็ออกไปมันหันเด้ 14
เอาสิ
เลขที่บ้านมันก็14ออกไปของหันเลข
14 เนี่ยออกทั้งเลข
อืม
ที่บ้าน
ที่บ้านออกทั้งอัน
เลขที่บ้านเพิ่น41ติ
จ้ะ
อันนี้เลขออกอยู่ฝ่ามือ
14
อ๋อเลขที่บ้านเพิ่น14มันก็ออกไปแล้วเนาะอันนี้เลขบนฝ่ามือ นะครับ
40
นะคะ ในคลิปนี้ก็สิเน้นเลขอยู่ฝ่ามือนี่เด้อค่ะเด้อฝ่ามือหางเดียวเพราะว่า ช่วงนี้ปัจจุบันนี้นนทิยาเข้าใจพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่แต่ละคนเนี่ย ทุนหน่อยนะคะบ่ค่อยมีทุนกันเพราะว่าเฮาก็บ่ถือกับหัวอกเดียวกันนะคะนนทิยาก็เป็นคือกันกะพยายามจะหาเลขน้อยๆเน้นๆให้นะคะ ในคลิปนี้ก็มีเลขออกอยู่ฝ่ามือคือ47แล้วก็เลขแม่ค้ำเพิ่นตีว่า ไปอุ้มเอาแตงนี่เพิ่นตีเป็น40นะคะ
อุ้มเอาแตงโมนี่ตีเป็น 40ก็เลยเป็นเลขสองหาง
ค่ะ แม่นค่ะ
เป็นเลขสองหาง
น้อยๆ
กับบ่หลายนะครับเลขบ่หลายเลขคู่เดียวก็ถือว่ากันคู่นึงไป เนาะกัน40
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบอกแม่ค่ำมื้อใด
เลขออกแล้วเพิ่นจังเบาสู่ฟังเพิ่นไปล้างมือ
เลขออกแล้วเพิ่นจังเว้าว่า
จังเห็นย่ำขึ้นเพิ่นขั้นคัก มันก็ออกตัวแดงจึงครึ่งอยู่แล้วคันบ่ออกก็ออกน้ำขาน้ำหยังจังซี่แม่เพิ่นก็มาเบาสู่ฟัง
โอ้แสดงว่า
มันสิออกอยู่ในโตเพิ่นแม่นบ่ครับ
ออกอยู่ในตัวเพิ่นนั่นล่ะ
จักสิออกจุดใด
เพิ่นอายุเท่าใดแม่
ว่าเพิ่นก็ได้70นะ
อายุ70แล้ว
70 ปีเต็มเลยบ่ครับ
จ้ะหลานไผ่อันพ่อใหญ่นี่ล่ะ
โตเพิ่นเฮงหนักเติบอยู่เด้เนาะ
70ข่อย70ปีนี้ได้ประคันว่าซั่น
เพิ่นออกอยู่ไสก็ตามคันเลขออกอยู่น้ำตนน้ำโตเพิ่นนี่คือออก
จับออกอัน
มันบ่แม่
คือออกนั่นล่ะน้ำตัวน้ำตัวเพิ่นว่าหาลางเตียกออกอยู่ขา
บางครั้งก็ออกอยู่ขา งวดที่แล้วออกอยู่ฝ่ามือ
ออกอยู่ฝ่ามือข้างซ้าย
ป้าดถ้ามันคนตีเป็นเข้า3โตเด้อนั่นน่ะมันออก
เคย 5 9 4
594 แหม ป้า
จังว่าโอ้ยประคำว่าซั่นข่อยเสียดายคัก
ด เพิ่นอยากนำงานศพ
ยากนำงานศพ
อ้าวพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่ออกอยู่ฝ่ามือ594เลขออก94 2โตออกอยู่ฝ่ามือ94 2โตมันบ่แม่ เลขก็เลยออกข้างบน594บัดงวดนี้ออกอยู่ฝ่ามือคือเก่า
ออกอยู่ฝ่ามือคือเก่าข้างซ้ายคือเก่าแหละ
เอาก็สิบ่ แม่น547บ่
จักแล้ว
คือลุง
จักแล้วปัดที่นี่เนาะ
อันที่แรกมันก็ขึ้นมาเป็นจังซั่นแหละนนทิยา
มันสิแม่นอยู่บ่
มันขึ้นมาเป็น475บัดนี้เรียกหาลืบได้บัดนี้ยังอยู่4 4กับ7นี่ขึ้นโอ้คุณชิงลูก
เอา โอ้ที่แรกเพิ่นให้3ตัว
บัด ให้ขึ้นมาเห็นชัดอันบัดนี้เห็นชัดเห็น4 5โอ้ย4 7 5 5อยู่ท้ายบัดนี้ เลขหาลืบบัดนี้4ยังนี่กับ7นี่ยัง
โอ
ลืบ้บ่เห็นอีกเลยหา บ่เห็นอีกเลย
เลขมันสิ มาแนวตั้งแนวนอน นะครับ
ก็สิบ่ตั้งติเพิ่นว่าตั้งมันบ่อันลืบก็เลยถามอยู่มื้อเช้าก็เลยโทรถามว่าเป็นจังไดอา4นี่บ่หนีว่าซั่นยังเลย7นี่ลืบแล้วเห็นยังอยู่4
เหลือตัวเดียวบัดนี้
เหลือตัวเดียว
บ่มื้อแรกๆนี่มี3ตัว
มี3ตัวบัดนี้มันลืบพอเห็นนี่
มื้อที่
พอเห็นอันล่างๆนี่ห้า แต่ที่แรกเห็นชัดอยู่ บัดนี้ลึบ บัดนี้ สี่มาแจ้ง สี่นี่ชัด แต่ว่าเลข 7 นี่ก็ชัดแจ้งอยู่ เลข 7 นี่ บัดนี้ลึบ
<laughs> สาเหตุที่หนูถามแบบนี้ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าเลขออกอยู่มือเพิ่น อยู่ฝ่ามือเพิ่น 94
จ้ะ 94
เลขสามตัวท้ายรางวัลที่ 1 เลยออก 594 ถ้าคนตีเป็นถืกเลขสามตัวเนาะ บัดงวดนี้เพิ่นก็ว่าออกอยู่ฝ่ามืออีกแล้ว
จ้ะ ออกอยู่ฝ่ามือ
หนูก็เลยคิดว่าถ้าเลขสามตัวอาจจะเป็น
5 สิบ่หนี
547 จังซี่นะ เดี๋ยวหนูสิ หรือสิให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีตีเอา ลุงคือถอยไปถอยไป คือคนย้านอีหยังแท้ คือจังใด คือแม่คำตีจังใด คือ
แล้วก็เห็นแม่คำกับนนทิยาโสกันนะ
หั่นล่ะค่ะ เพราะว่าคันหนูตี เพราะว่าคันเป็นลัทธิเก่าเนาะ งวดที่แล้วออกอยู่ฝ่ามือเพิ่น 94 เลขมันเลยออก 594 บัดงวดนี้ก็ออกอยู่ฝ่ามืออีกแล้ว อยู่ข้างเก่าแม่นบ่แม่
จ้ะ
หนูก็เลยว่ามันอาจจะเป็น ถ้าเลขสามตัวอาจจะเป็น 547 เพราะว่าเพิ่นว่ามันมีเลข 47 เนาะ ไอ้หั่น
จ้ะ เลข
ที่แรกมันก็มาห้านำมันบ่
จ้ะ บัดนี้ลึบ บ่เห็นอีกเลยค่ะ
มันก็ค่อยลึบไปทีละโต ทีละโต โอ้ บ่แม่นเพิ่นเข้าใจว่าเห็นแล้วจำเอา พอจำแล้วเพิ่นก็สิค่อยลึบไป ลบไป มันจังใด
ก็เลยเห็นตัวนี้ล่ะว่าอย่าง ก็เลยเอาตัวนี้เลย
โอ้ แล้วตัวนี้
เอา 47
ตัวที่มันลบหายไปนั่น อาจสิบ่มาก็เป็นได้
อ๋อ
อาจสิมาสองตัวก็เป็นได้
อาจสิเพิ่นให้สองตัว
ก็เลยสิลงเอาแต่ 47 เนาะ
จ้ะ ลงเอาแต่
นะคะ 47 สรุปแล้วในคลิปนี้เลขออกอยู่ฝ่ามือคือ 47 หางเดียวนะคะ
หางเดียว
นะคะ
แต่ว่า 40 นี่ตัวกันนะครับ เพราะว่าแม่คำว่าเพิ่นไปอุ้มเอาแตงโม
นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็
40 นะ
เป็นเลขออกอยู่ฝ่ามือญาติแม่คำนะคะ ญาติเพิ่นพี่น้องเพิ่นนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ออกอยู่ฝ่ามือ 94 งวดนี้ออกอีกแล้วคือ 47 หางเดียวนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 16 สิงหา 2565 เป็นบ่เป็น ใช่บ่ใช่ เฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ โชคๆ หมานๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เด้อ สวัสดีครับ